สมเด็จพระกันิษาาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชาทานเพลิงศพพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ เวลา17นาฬิกา43นาทีวันนี้สมเด็จพระกานธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมนวัดพระศรีมหาธาตุในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสวสภาพซึ่งถึงแก่อนจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่8สิงหาคม2567สิริอายุได้91ปีพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสวสภาพเกิดเมื่อวันที่11สิงหาคม2476เป็นบุตรีของนายจำรูนและนางประพิงวิชายา หลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ได้เข้าเรียนพยาบาลโรงเรียนพยาบาลพดลงคันและอนามัยสภากาชาติไทยปัจจุบันคือสถาบัานการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาตไทยจะได้ทำงานเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยร่วงปี2477ถึง2500และได้ย้ายไปเป็นในทหารชั้นประทวนตำแหน่งพยาบาลประจำกองการพยาบาลศูนย์การทหารราบจาังหวัดลบบุรีในปี2506ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นร้อยตรีตำ หน่งพยาบาลห้องผ่าตัดกองศัลยกรรมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิอาจารย์โรงเรียนพยาบาลพดุงคันและอนามัยกองทบกผู้บังคับกองโรงเรียนพยาบาลพดุงคันและอนามัยและผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทบก ตลอดชีวิตการทำงานพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีทำงานอย่างเต็มความสามารถมีความมุ่งมั่นตั้งใจประกอบกับอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนมีน้ำใจกับทุกคนจึงเป็นที่รักและเคารพของผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลรอบข้างนอกจากนี้ยังอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดในตำแหน่งอธิสมาชิกวุฒิสภาประธานสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยและพบรมราชยปชุบธรรมและกรรมการมูลทิรางวัสุระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชยปรรชุบธรรมได้ ชีวิตครอบครัวสมรสกับพลเอกสิงหาสวภาพมีบุตรหนึ่งคนสมเด็จพระอริยวงศสาคาตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆบรินายกประธานไฟพระเริกและน้ำพระพุทธมน์เพื่อเชิญไปในพิธีสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปี เวลา13นาฬิกา22นาทีวันนี้สมเด็จพระอริยวงค์สาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณนะพระวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามทรงจุดทูบเทียนบูชาพระรัตนตรัยในการนี้ผู้อํานวยการสํานักง,งานพระพุทธศาสนาแห่งชาติถวายเครื่องสักการะและผ้าไตรโอกาสนี้ประธานฝ่ายพระฤกษ์และน้ําพระพุทธมนต์แก่ผู้อํานวยการสํานักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและผู้อํานวยการสํานักง,งานพระพุทธศาสนาจังหวัดทุกจังหวัดเพื่อเชิญไปในพิธีสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่2,568ณศูนย์กลางการจัดกิจกรรมทุกจังหวัดซึ่งที่ประชุมมหาเถระสมาคมครั้งที่27ทับ2,567มีวัตติเห็นชอบที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและสังคม โดยให้วัดทุกวัดในราชอาจักรและวัดไทยในต่างประเทศจัดให้มีการสมาทานศีลฟังพระธรรมเทศนาสวดมนต์และเจริญจิตภาวนาข้ามปีในช่วงคืนวันที่31ธันวาคม2567ถึงวันที่1มกราคม2568และให้มีพิธีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าของวันที่1มกราคม2568พร้อมเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและครอบครัวลดและเลิลกอบายามุขสิ่งเสพติดและร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นมงคลแทนการละเล่นหรือกิจกรรมเรื่อเริงอย่างอื่น โดยสํานักง,งานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะเชิญไฟพระเริกและน้ำพระพุทธมนต์ไปประกอบพิธีสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปีณมณฑลพิธีลานหน้าพระศรีศักยะทศพลยานประธานพุทธมนตนสุทัศน์อำเภอพุทธมนตทนจังหวัดนรคนปรปฐมและวัดศูนย์กลางการจัดก,กิจกรรมสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปีทุกจังหวัด อุมตรีติดตามการดําเนินงานสู่ปฏิบัติการฝนหล,ลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไมา้ต้นแบบตามแนวแแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พลอากาศเอกชลิตุูผาสุโคมมตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงตรวจเยี่ยมหนวยปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบ1ิจังหวัดได้แก่ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามยโสธรร้อยเอ็ดศรีสเกตสุรินทรราชธานีและอำนาจาเจริญส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตรนอกเขตจลประทานต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลักในการเพาะปลูกและพื้นที่ร่มรับน้ำเจ็ดเขื่อนพราปฏิบัติการฝนหลวงในปีงบประมาณที่ผ่านมาได้ปฏิบัติภารกิจบรรเทาปัญหา แรงและเติมน้ำต้นทุนให้พื้นที่กักเก็บน้ำ146วัน589เที่ยวบินมีพื้นที่การเกษตรได้รับผลประโยชน์44ล้านไร่มีปริมาณน้ำไหลเข้าพื้นที่ลุ่มรับน้ำสะสม59ล้านลูกบาทเมตรส่วนภารกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ทุ่งุราลองไห้แหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงและเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศได้ปฏิบัติการ43วัน248เที่ยวบินมีรรยงานฝนตกในจังหวัดมหาสา,ารคามสุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดและยะโสธรโดยได้วาง แผนการแดดแปรสภาพอากาศในปีงบประมาณ2568ในเดือนธันวาคมนี้ ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวยแดอนเนื่องมาจากพระราชดําริวัดเขาสาราอตุลฐานะจารโรอำเภอบวชชัวเชิดจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปรมมณถบ,าาบพิษทรงนับเป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดําริเมื่อวันที่17พฤษภาคม2555เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ชเชิงนิเวศร,รวมทั้งปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ให้รัษฎรในชุมชนเดินรอบในเขตอำเภอบัวเชิดและอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่อดมมส ช่วยเพิ่มความชื้นสัมพั์ในอากาศให้เกิดความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นเป็นการเพิ่มโอกาสในการปฏิบัติการฝนหลวงให้ประสบผวาสำเร็จในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์องคมนตรีเปิดเวทีเสวานานและเผยแพร่ผลงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาช้างป่าตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ ที่หอประชุมสิริรำไพพรรณมหาวิทยาลัยราชรภัฏรำไพพรรณีอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานเปิดเวทีเสวนาและเผยแพร่ผลงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาช้างป่าตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้โครงการพัชรสุธาคชานุกเพื่อถ่ายทอดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลต่างๆที่เชื่อมโยงกับทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยงานบริหารและจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมหน่วยงานผู้ดำเนินงานวิจัยซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาและหน่วยงานผู้ใช้ประโยชน์ทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชน ให้การขับเคลื่อนเกิดผลสําเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อผลักดันให้เกิดการดําเนินงานที่บรรลุผลสําเร็จโอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษด้านการดาเนินโครงการแก้ปัญหาช้างป่าในพื้นที่จังหวัดจันทบ,บุรีด้วยความสุขหลัก